ตอนนี้ก็วิธีมัดเข้า
มาแต่บ้านยังแนะนำ
มาแต่บ้านอย่างนี้
บ้านเนี่ยก็แนะนำเพิ่นเด้อว่า
อันนี้ สร้างต้อมเนาะวิธีมัดเข้าเพิ่น อันนี้สร้างกิ้ว
สร้างเลี้ยงก็ได้มัด
สร้างเวียง สร้างเวียงกิ้งสามหอบเนาะสร้างเวียงเนาะ
ลืมชื่อแล้วว่า
สร้างเวียงกิ้งสามหอบ
ลืมแหละ
สร้างต้อมหอบขึ้นมา
ปั๊บมันบ่
บ่กิ้ง
ลึกเนาะ
สร้างเวียงเราจะกิ้งเนาะเพื่อให้เข้าเหี่ยออกให้เบิดให้เบาที่สุดเพื่อ ความคิดที่ดี ส่วนสร้างคิวแล้วมันใช้ตีนงัดขึ้น
โอ้หลายแนวเนาะมัดเข้านี่ก็ได้เนาะ
นี่ต้องมีวิธีของมันเลย ส่วนข้าพเจ้าก็สิหอบเอาเนาะนี่คือวิธีการนะ หอบไปประมาณสามหอบเนาะ สามหอบก็ถือว่า ได้เนาะ โอ้คาด หลังจากที่รถคาเนาะตอนนี้ก็ได้นำรถอีกคันหนึ่งมาแก้ ไม่รู้จะขึ้นหรือจะล่วง ตอนนี้ก็ประลองยุทธสองคัน ไปนาไปนาเกี่ยวเขา โอ้สถานีรถไฟนะ นี่ครับรถไฟ รถไฟความไฟสูงลาวจีนได้ดิ ตอนนี้ก็ซอกหน้าเห็นแล้วเนาะนี่ คนเขาอยู่เถียงครับมุมเดียว ซอกเห็น ภูเข้าเลย ภูเขา มันเน่งเลยอ่ะ
มันจำ
จำโป้งเลย มันคือว่าแข็งอยู่จริง รถคา แห้งดันแห้งลึก
เราพังปึ๊ดไปแล้วนะบ่ได้
มันต้องได้ฮักว่าโอ้บ่ได้ดอกแถวนั้นแห้งล่มแถวนั้นน่ะ
ขึ้นบัดนึงน่ะเฮาแล่นทางไปเลย
แล่นโค้งกันเลย
แถวนี้มากันยังคาอยู่แถวนี้
มาย่างมาสำรวจกันเว้ย มาย่างมาเลาะเบิ่งก่อน
ไปรับรู้ไปดึง มันบ่ยากเพราะอันวินกับเพราะแล่นขึ้นมาบ่ได้คันก้อนมันวิ่งเต็มที่เลยบ่ได้
งานโทรบอกรถไฟนะเมื่อกี้นะ
ไปทางหน้าเลย
<laughs>
นะก็ไล่ได้เนาะ
ตอนนี้ก็วิธีมัดเข้า
มาแต่บ้านยังแนะนำ
มาจากบ้านอย่างนี้
บ้านน่ะก็แนะนำเพิ่นได้ว่า
อันนี้ สร้างต้อมเนาะวิธีมัดเข้าเพิ่น อันนี้สร้างกิ้ว
ทางเลี้ยงก็แล้วมัด
สาวเวียง
เตี้ยปึ๊บ
สร้างเวียงกิ้งสามหอบเนาะสร้างเวียงเนาะ
ลืมชื่อแล้วว่ะ
สร้างเวียงกิ้งสามหอบ
ลืมแหละ
สร้างต้อมหอบขึ้นมา
ป้าเพิ่นบ่
บกิ้ง
ลึกเนาะ
สร้างเวียงจะกิ้งเนาะเพื่อให้เข้าเหี่ยออกให้เบิดให้เบาที่สุดเพื่อ ความคิดที่ดี ส่วนสร้างกิ้วแล้วมันใช้ตีนงัดขึ้น
โอ้หลายแนวมัดเข้านี่ก็ได้เนาะ
นี่ต้องมีวิธีของมันเลย ส่วนข้าพเจ้าก็ชี้หอบเอาเนาะนี่คือวิธีการนะ หอบไปประมาณสามหอบเนาะ สามหอบก็ถือว่า ได้เนาะ เข้าอันนี้ไม่ต้องให้แห้งหลายแล้วก็หอบมามันบ่แห้งก็พลิกด้านนี้ขึ้นมาเนาะให้มัน แห้ง หลังจากที่รถค่าเนาะตอนนี้ก็ได้นำรถอีกคันหนึ่งมาแก้ ไม่รู้จะขึ้นหรือจะล่วง ตอนนี้ก็ประลองยุทธสองคัน โอ้คาด กาบขาดนะครับทุกคน กลางไปเลย กลางโป่ง ง่ายๆ เอาประลองความแห้งของรถอีกทีนึงเนาะ เอ็ด ขาดอีกแล้ว โอ้บกโก้ก็มาน้ำเขา
นี่ปีนกับนี่พวกจ้อยมัน
เครื่องคัน ทางหน้าไม่ได้บืนจะลงวะ
มันล่มข้างหน้าเลย
ขึ้นแล้วจะบอกว่า
พอแล้วพอแล้วนะ
เอาขึ้นอีก
ขึ้นเครื่องนึงแล้วก็นี่ฮะ เข้าหมดมือบุขึ้นตอนนี้
แห้งนักกว่าดิ
บล็อกใหม่เว้ย
โอ้ไม่ไก่ไปบล็อกไม่
ตายห่า
เดี๋ยวว่า บักแขกจัดการเลย แขกได้เงินละไม่ละ
มาแม่นตู้กันนะ
เอามือห้องแม่ถ้าปะลงไง โอ้พี่ลูกรถคันนี้เนาะ ขุดออกเบิดเลยก็ยูเอาก็ได้แล้วนะ ออกมาแล้วเนาะ ขึ้นมาแล้ว โอ้ยให้ผมบิ๊กครับจะโดนเลยแล้วขึ้นเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งหอยแล้วไปเบิ่งหอยมันลึกใช่ไหม เออมันลุ่มลงไปนี่ มันมื่นเนาะ เกี่ยวเข้าแล้วก็หาอยู่หากินบัดนี้
เฮ็ดเรื่องเมื่อเช้านี่18 19คนพุ่นแหล้ว
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า
โอ้รถพาหน้ามานี่เกือบตายมันเนาะรถคันใดกันเนาะ
พอแล้วอยู่ว่ะ
โค้งมากก็ตายรถโค้งวิ่งมากก็ตายเนาะ
คันนั้นตายระเบิดเลยเนาะบ่แพ้บักกันสวนเนาะ แพ้บักสวนดินออก
เอากันเนาะมีขบวนเลย
อากาศก็เย็นดีเอาไปมานี่มันสบายเด้
อันนี้คือหยัง
ปาดปูน ปาดปูน
เขาปาดปูนอีก โอ้แล้วแหละเจียงปาดเบอร์เลย
ข้าวปุ้นก็อยู่นี่
ปาดกระปุ้นมามา
เออทูไผ่ใส่เหี่ยวอ่ะ
นั่นแหละตาบ่เบิ่ง
ฟังไรสุด ดีแล้ว ดีแล้วเนาะ
ใส่แฮวไว้
มือแรงสาวสอนถามมันไปใส่แล้ว เหมือนนางเราไปทางไหน
ต้องเฮ็ดใส่มึงโดยเฉพาะน่ะเลย
โอ้แล้วเอาอันนี้มาบังใช่ไหม
บ่ต้องเวียงฝั่งไป
โอ้เขาบังกัน เบิ่งจิไล่ให้นี่มือเล็บงี้ต้องราตัวน้ำเด้อ
ว้าย
เอาเมื่อกี้คือหลายนะวันนี้คนคือน้อยเนาะ
ยำเป็นละลายยำกินละนี่
เขา
ใส่หัวนึง
ปุ่นน้ำแข็ง
คุณหัวหนึ่ง
แมน
อันนี้กินข้าวปุ้นก็ได้เลย
ห่อข้าวไปแล้วเด้อ
เอาเฮ็ด
ช่องเที่ยวนะยังไปเห็ดข้าวซอยอยู่วะฮะ
สุดท้ายพันอยากกินข้าวแห้งเอาข้าวปุ้นบอกอ้าวไม่ถูกใส่แล้วก็เอ็กซ์จี
โอ้ยมีโตบ่มีตังนะอีตัวเลยเนาะ
ไปเอาไหม
ไปซาเล้งมานะ
ไปไหม มาพันเอารถอันนี้แม่เมื่อนะ แล้วเก็บเอาตังย่างเฮือนชาวนุชมาไปตังอันนั้นมันจังอันใช่ได้หลาย
กองเข้าของหลอง
มันบ่มีตังนั่ง
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดหน้าแล้วหาอยู่หากินบ่
เออจะได้ไปแล้วได้นี่
ได้ป่ะ ไปหิ้งนอกอ่ะ
มันเข้ากกไม้แล้วก็ยานี่เย็นช่วยช่วยไปเลย
โอ้
พอจะกินมาเผ็ดจับ
เฮ้ยเอามาเบี้ยมาเบี้ย
มานี่ได้กะปิก็บ่ปากเว้ย
นี่
บักเพชรกำนึงหวะ
ล้างมือนี่
ทุกที่บ่ได้
นี่ไม่ถูกบ่ได้เอามาครับ ว่าจับเอาแล้วล่ะบ่
เอ็มลอยบ่ให้บักเบ้เว้ยบาง
จับนางไฟ
เมื่อกี้ต้องเฮ็ดเซน
นก 70 60พุ่นฝั่งใต้นี่
ยังบ่ได้ว่ะ
หากินนะครับได้กบเป็นตัวเลยครับ ขาคาดเลยว่ะ เครียดเรื่องกบธรรมชาติดิ ใส่
เข้าปากแล้วแหละสอดงอนด้นหมดแล้ว
กบธรรมชาติเหลืองเหลืองเลย
สอดตรงนี้
นิ่งอยู่เทิงนี่วะ โอ้ เป็นลมอ่ะ เนาะตอนนี้ก็ปั้นสำเร็จ เหลือแต่กองเฟือง โอ้เอาเข้านี่ไม่ให้ไก่กินนะ
รถนี้นะ รถที่สองเอาไปค่อยรถที่สามก็เอาไปเงินพ่อเวนได้จักเป่า
48เป่า ที่นี่เป่า
เอาลูกพอกินละกันนะ
ปั๊บปั๊บ เรียบร้อย
เอาเลยบ่สามเป่า3 ล้านเอาเลยเขาจะเอา
พอละล้านมันสุกตายเลยเนาะ
เตะอีกละรถกันนี้กันเลย
เดียวนึงสิไปได้ล้าน
หัวทูละ